สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็มาตามกันต่อครับสูตรนี้นะครับ เด่นล่าง 4 ตัวมา 1 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามา 15 งวดนะครับ 15 งวดรวดนะครับ 4 ตัวมา 1 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นเด่นล่าง 4 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ก็ลองมาดูครับ เป็นงวดแรกกันนะครับ งวดแรกกันนะครับ ก็ เริ่มเข้าผลออกอยู่ที่ 43 นะครับ ก็สูตรนี้ได้ 4 ตัวนะครับ งวดแรกนี้ก็มา 2 ตัวเลยนะครับ 4 ตัวนี้นะครับ มาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ ออก 43 นะครับ ก็ผ่านนะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ 0 5 6 7 นะครับ ผลก็ออกที่ 79 นะครับ เลข 7 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ 7 2 3 4 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 78 นะครับ เลข 7 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ถัดมางวดที่ 4 ก็ได้ 5 0 1 2 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 90 นะครับ เลข 0 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้ออก 90 ใช่ไหมครับ ถัดมาเป็นงวดที่ 5 นะครับ ได้ 3 8 9 0 ผลก็ออกอยู่ที่ 79 นะครับ เลข 9 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาเป็นงวดที่ 6 ได้ 1 6 7 8 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 17 นะครับ งวดนี้มาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเลยนะครับ มาทั้งเลข 1 และเลข 7 นะครับ และถัดมา งวดที่ 7 ก็ได้ 3 8 9 0 นะครับ ผล 2 ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 60 นะครับ เลข 0 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ งวดที่ 8 นะครับ งวดที่ 8 ก็ได้ 4 9 0 1 นะครับ ผล 2 ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่ 42 นะครับ เลข 4 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่ 8 นะครับ แล้วงวดที่ 9 นะครับ งวดที่ 9 ก็ได้ 3 8 9 0 ครับ ผล 2 ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่ 31 นะครับ เลข 3 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ พูดคุยกันนะครับ ก็ ถัดมาครับเป็นงวดที่ 10 นะครับ ได้ 2 7 8 9 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่ 89 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ผ่านนะครับ เป็นงวดที่ 10 แล้วงวดที่ 11 นี้ก็ได้ 4 9 0 1 นะครับ ผล 2 ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 21 นะครับ ก็เลข 1 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 11 นะครับ งวดที่12นะครับงวดที่12ก็ได้9456นะครับผล2ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่46นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับมา2ตัวเลยงวดนี้นะครับ แล้วถัดมาครับงวดที่13ก็ได้2789นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่28นะครับงวดนี้ก็มาติด2ตัวเหมือนกันนะครับมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับ แล้วงวดที่14นะครับได้9456นะครับผล2ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่94นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับงวดนี้นะครับก็เข้าทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับ และถัดมางวดที่15นะครับ งวดที่15ก็ได้3890นะครับผล2ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่37นะครับเลข3ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ถือว่าผ่าน แล้วงวดที่16ที่ผ่านมานี้นะครับงวดที่16ที่ผ่านมานี้ ก็ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอะไรนะครับ59นะครับ59ก็พอดีกระดานนี้ ตามสูตรได้4ตัวก็ไม่มีทั้งเลข5เลข9นะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ งวดที่16นี้หลุดนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับ ไม่ผ่านนะครับ แล้วงวดที่17แล้วครับงวดที่17นี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับงวดที่17นะครับจะได้ตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากคำเตือน กันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ลองมาดู ลุ้นสูตรนี้ดูนะครับ ลุ้นสูตรนี้ดูนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ4ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับก็งวดที่16ก็หลุดไปนะครับแล้วงวดที่17นี้ก็มาติดตามกัน ใหม่นะครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับงวดนี้นะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับก็ มาดูเลยนะครับ ที่ผ่านมาก็ได้6 1 2 3นะครับผลก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ59นะครับ ถือว่าหลุดไปนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ หลุดนะครับ4ตัวนี้นะครับไม่มีทั้งเลข5และเลข9นะครับ แล้วงวดนี้ล่ะครับจะได้ตัวไหนกันนะครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับก็คือ053นะครับ วันที่1ก็ได้718665ที่ผ่านมาผล2ตัวก็ออกอยู่ที่59นะครับ แล้วก็3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือ053นะครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับมาคิดคำนวณนะครับ ก็บวกกัน3ครั้งนะครับท่านผู้ชมหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกัน3ครั้งนะครับ0บวก0ก็จะได้0นะครับบวกกัน3ครั้งนะครับได้0นะครับ อันนี้ก็บวก5นะครับ0บวก5คงที่นะครับบวก5คงที่นะครับก็จะได้5นะครับ5บวก1นะครับ5บวก1อันนี้บวก5นะครับอันนี้บวก1ก็จะได้6นะครับ6แล้วก็บวก1นะครับก็จะได้7นะครับ วันนี้ก็จะได้เด่น0 5 6 7นะครับได้0 5แล้วก็6แล้วก็7นะครับ ได้0 5 6 7นะครับว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้หลุดนะครับเห็นไหมครับ ได้2ได้6 1 2 3ผลก็ออกอยู่ที่59นะครับ4ตัวนี้ไม่มีทั้งเลข5และเลข9นะครับแล้วงวดนี้ก็จะได้เด่น0 5 6 7นะครับได้0 5 6 7นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ เป็นงวดที่17นะครับได้0 5 6แล้วก็7นะครับ ก็เป็นงวดที่17นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็16งวดนะครับหลุดไปงวดที่ผ่านมานี้นะครับเป็นงวดที่16นะครับหลุดไปเลยนะครับ ก็จะมาเดินหน้าต่อหรือเปล่างวดที่17นี้นะครับ ก็ได้เด่น0 5 6 7นะครับได้0 5 6 7นะครับ ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับหรือว่าจะมา2ตัวเลยหรือว่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับท่านไหนได้กดติดตาม ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ท่านไหนได้ กดแชร์ออกไปก็ได้ให้เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านอื่นได้เห็นบ้างก็คงขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ เข้ามา15งวดรวดเลยนะครับ งวดที่16นี้ก็หลุดไปนะครับงวดที่16นี้ก็เขาก็ได้หลุดไปนะครับที่ผ่านมานี้นะครับงวดที่16นะครับ ได้6 1 2 3ผลก็ออกอยู่ที่59นะครับแล้วงวดที่17นี้ก็จะได้0 5 6 7นะครับว่าจะมาตัวไหนกัน จะเดินหน้าต่อหรือเปล่าหรือว่าจะหลุดนะครับ ก็ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านกันไปนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับ